คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการบัวแก้วสราญทางสถานีวิทยุ Saranrom ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพวกเราได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่เล็กปาริชาติรักตบุตรนะคะ ให้เกียรติกับรายการเรามากมาพูดคุยถึงเรื่องเส้นทางชีวิต แล้วก็เริ่มต้นวัยเด็กอย่างไรจนในที่สุด มาถึงรั้วบัวแก้วได้เป็นนักการทูตนะคะ วันนั้นเราร่ำลากันไปด้วยการเล่าถึงจุดที่พี่เล็กปาริชาติเข้ากระทรวงการต่างประเทศสำเร็จ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะได้เป็นนักการทูตสมใจ พี่เล็กทำงานอยู่หลายปีไหมคะ
ช่วงแรกพี่เล็กทำงานประมาณ 3 ปี รับราชการครั้งแรกนี้อยู่ที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายนะคะ พอทำงาน 3 ปีปุ๊บก็เขาเรียกว่าอะไรนะกามเทพแผลงศรเนาะ <laughs> ก็ได้เจอชายหนุ่มนักการทูตเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เกิดตกหลุมรักกัน พอตกหลุมรักแล้วเขาก็เชิญชวนพี่เล็กให้ออกไปประจำการกับชายหนุ่มนะคะ พี่เล็กก็ตกปากรับคำเราก็ ทำงานแค่ 3 ปีเราก็ย้ายไปอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยกัน
ตอนนั้นเป็นการลาติดตามในฐานะคู่สมรสใช่ไหมคะ
แต่งงาน เป็นการลาติดตามใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกเสียดายเวลาไหมคะว่าแทนที่ตัวเองจะก้าวหน้าต่อไปในฐานะนักการทูตเองกลับกลายเป็นต้องลาราชการไปเพื่อทำหน้าที่คู่สมรสของนักการทูตอีกท่านหนึ่ง
โหณตอนนั้นมันไม่มีคำว่าเสียดายเลยค่ะ มันมีแค่ว่าแบบอุ๊ยเราดีใจเราได้แต่งงานแล้วมันเหมือนกับว่า เราไป ใช้ชีวิตร่วมกับชายหนุ่ม ซึ่งเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะไปร่วมกันใช้ชีวิตสร้างครอบครัวด้วยกันมันก็ตื่นเต้นณตอนนั้นมันน่าจะเป็นการตื่นเต้นมากกว่านะคะ
ในตอนนั้นเนี่ยพี่เล็กยังไม่ได้ลาออกถูกไหมคะ
ยังไม่ได้ลาออกค่ะลาติดตามใช่ค่ะ
แค่เป็นการลาติดตาม ถ้าถามว่าระหว่างการเป็นนักการทูตเองกับการเป็นภรรยานักการทูต พี่เล็กคิดว่าแบบไหนยากง่ายกว่ากัน
ณเวลานั้นพี่เล็กคิดว่าการเป็นภรรยานักการทูตเนี่ย มันทำให้พี่เล็กรู้สึกว่าพี่เล็กอยากจะลองไปใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งเพราะช่วงที่เราเข้ารับราชการแล้วเราทำงานเนี่ยมันก็เป็นงานของเรานะคะแต่พอเราแต่งงานปุ๊บเนี่ยมันก็ตื่นเต้นว่าเอ๊ะการเป็นภรรยานักการทูตนี่จะเป็นยังไงนะมันนึกภาพไม่ออก มันก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เปลี่ยนสถานะจาก นักการทูตตัวเองแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นภรรยา
ค่ะแล้วครั้งแรกที่พี่เล็กลาติดตามไป ตามพี่เชิดชูไปที่ไหนคะ
พี่เล็กเป็นประจำการที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียค่ะ
พี่เล็กเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าชีวิตตอนนั้น ในฐานะภรรยานักการทูตที่อินโดนีเซียเนี่ยมันสนุกสนานอย่างไรบ้างหรือว่ามันมีความท้าทายอะไรบ้างคะ ค่ะแล้วที่อินโดนีเซียเนี่ยนอกเหนือจากการดูแลบ้านทำหน้าที่ภรรยาของนักการทูตแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ทราบว่ามันมีกิจกรรมอื่นๆให้พี่เล็กต้องไปเข้าร่วมหรือว่าไปเรียนรู้ไหมคะ
ในช่วงนั้นด้วยความที่เราเป็นข้าราชการเขาเรียกว่าอะไรนะยังเด็กอยู่ก็ยังจะไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายแล้วพอดีช่วงนั้นเนี่ยที่อินโดนีเซียเหตุการณ์ก็ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะคะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านประธานาธิบดีก็ทำให้เราไม่ค่อยได้มีกิจกรรมอะไรข้างนอกเท่าไหร่ ก็ตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะ แค่ดูแลสามีดูแลบ้านเท่านั้นเองค่ะ
ตอนนั้นพี่เล็กเริ่มต้นสร้างครอบครัวมีลูกหรือยังคะ
ก็เราก็ตั้งใจว่าเราจะสร้างครอบครัวเล็กๆของเรานะคะช่วงที่ไปอยู่ปีแรกๆ ก็ ตอนนั้นเราตั้งท้องอ่อนๆซึ่งก็จะเรียกว่าไงล่ะเราท้องสาวเราก็ไม่รู้ว่าไอ้การที่ตั้งท้องเนี่ยเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงด้วยความที่พี่เล็กเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่เป็นผู้หญิงที่จะออก action ตลอดเวลาแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบ alert ตลอดอะทำนู่นทำนี่ทำนั่น ทีนี้พอเราท้องอ่อนๆนี่เราก็ไม่ได้มีความรู้ว่าจริงๆเนี่ยคนที่ท้องอ่อนๆผู้หญิงที่ตั้งครรภ์เนี่ยมันจะต้องแบบดูแลตัวเองอย่างดี ไม่ว่าจะกินอาหารมีประโยชน์นอนหลับพักผ่อนแล้วก็ที่สำคัญคือว่าต้องไม่ยกของหนักไม่ทำงานหนักแต่ด้วยความที่พี่เล็กจะเป็นคนที่ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอด ก็จะยกของบ้างลากตู้บ้างจัดบ้านคือเป็นคนที่ชอบย้ายเฟอร์นิเจอร์เอาเก้าอี้อยู่ตรงนี้เอาวันนี้อยู่ตรงนี้เอาวันถัดไปโอ๊ยเบื่อแล้วอาทิตย์นี้ก็ลากเก้าอี้บ้างแล้วโต๊ะตัวโตๆเนี่ยพี่เล็กก็จะลากด้วยตัวเองนะคะแล้วก็จะทำอะไรแบบลืมไป ลืมตัวไปว่าเรากำลังตั้งท้องอ่อนๆเรากำลังมีอีกชีวิตหนึ่งที่อุบัติขึ้นนะคะ จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย พี่เล็กวันนั้นนะจำได้ว่าย้ายตู้โชว์ก็ใช้ผ้าไปรองเขาเรียกว่าฐานเขาเรียกขาโต๊ะนะแล้วก็ลาก พอลากไปสักพักนี่มันเกิดอาการปวดท้องเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ปวดท้องแล้วพอตอนเย็นก็มีเลือดออก เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันน่าจะมีอะไรผิดปกติพอสามีกลับมาก็เลยบอกสามีว่าปวดท้องแล้วก็เลือดออกเขาก็ตกใจ ก็พาไปส่งโรงพยาบาล พอไปส่งโรงพยาบาลเสร็จหมอก็แอดมิดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ทำการตรวจ แล้วหมอก็บอกว่ามันมีเหตุบางอย่าง ที่อาการไม่ดีละ หมอก็ทำการตรวจนะคะพอตรวจเสร็จเราก็ปวดท้องหนักขึ้นปวดท้องหนักขึ้นมันปวดมากเลยหมอก็เลยบอกว่า ตัวอ่อนๆที่อยู่ในท้องเราอ่ะเขาเริ่มแบบ เกาะไม่แน่นละ มีโอกาสที่เขาจะหลุดออกมา ค่ะมันก็เป็นวิกฤตในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ ภายในวันหรือ2วัน ก็เกิด การสูญเสีย ก็น้องเขาก็จากเราไปในวันนั้นค่ะ
ค่ะ แต่ต่อมาพี่เล็กมีบุตรอีก2คน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการได้ลูกมา2คน แต่ก่อนหน้านั้นต้องเสียลูกไป1คน
ค่ะ
การสูญเสียและการได้มาในลักษณะเช่นนี้เนี่ย ลูกทั้ง3ให้บทเรียนอะไรกับพี่เล็กบ้าง
ถ้าบทเรียนแรกที่ได้จากการสูญเสียนะคะที่พี่เล็กบอกว่าก็โชคดีเมื่อช่วงอายุ 20 ที่พี่เล็กมีโอกาสได้ไปปฏิบัติธรรมกับสายหลวงพ่อชา ทำให้ฟื้นตัวได้ค่อนข้างเร็วทำให้ก็รู้สึกว่าสาเหตุหนึ่งของมนุษย์ที่ทุกข์คือการพลัดพรากจากสิ่งที่รักการพลัดพรากจากสิ่งที่รักก็เป็นทุกข์ณช่วงที่พี่เล็กได้สูญเสียลูกคนแรกไปนะคะถามว่าพี่เล็กเสียใจไหมพี่เล็กเสียใจเสียใจอย่างมากเลยว่าเราเหมือนกับเพิ่งตั้งครอบครัวเพิ่งสร้างครอบครัวมาแต่ทำไมมันถึงสูญเสียได้เร็วถึงขนาดนี้ ทำให้พี่เล็กต้องกลับมาถามตัวเองว่า ถ้าเราจะออกจากทุกข์ให้เร็วที่สุดทำอย่างไร เราก็ต้องเข้าใจต้นเหตุแห่งความทุกข์นั้นว่า เขาอาจจะมาอยู่กับเราเพื่อมาสอนเราให้เรารู้จักว่า เราอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นก็ตามถ้ามันผ่านมาแล้วก็ให้ผ่านไปเราตั้งต้นใหม่เราเริ่มต้นใหม่ได้ก็ทำให้พี่เล็กต้องวางตรงนั้นไปว่า เราอาจจะมีบุญกับเขาแค่นี้เองเพียงแค่ไม่กี่เดือนเขามาอยู่กับเราเขามาสอนให้เรารู้จักความรัก ทำให้เราเริ่มรู้จักว่ามีชีวิตน้อยๆที่กำลังจะอุบัติขึ้นมาในท้องเราเราเกิดความรักความผูกพันกับเขา แต่ไม่ทันไร เขาก็จากเราไปเราก็เลยรู้สึกว่า เราก็ไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นต่อให้เรารักเขาขนาดไหนสักวันหนึ่งเขาก็จากเราไปไม่ว่าช้าหรือเร็วการจากไปมันไม่ใช่การสูญเสียมันไม่ใช่การสูญสิ้นมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ทำให้เรารู้จักว่า อีกด้านหนึ่งน่ะมันก็มีสิ่งที่อุบัติขึ้นมาแทนที่สิ่งที่สูญเสียไปพี่เล็กก็อยากจะบอกทุกท่านนะคะว่าทุกสิ่งมันจะมีการเกิดและดับเกิดและดับตลอดเวลามีสุขมีทุกข์สลับกันตลอดเวลาถ้าเรารู้จักเข้าใจตรงนี้ก็จะทำให้เราวางทุกข์ได้เร็วขึ้นค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตมันก็ไม่ใช่เรื่องของการได้ตลอดเวลาหรือการเสียตลอดเวลา
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
มันก็สุดแล้วแต่ว่าเงื่อนเวลา ของชีวิต
ค่ะ
ในช่วงไหนเราได้ในช่วงไหนเราเสีย
ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียใจตลอดเวลาหรือดีใจตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ ออกประจำการที่อินโดนีเซียแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมีการลาติดตามครั้งที่2ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นไปที่ไหนนะคะ
ครั้งที่สองนี้พี่เล็กลาติดตามไปที่ประเทศเยอรมันค่ะไปที่เบอร์ลินค่ะ
ค่ะ ระหว่างเยอรมันกับอินโดนีเซียเนี่ยแตกต่างกันมากแน่นอนในเชิงภูมิศาสตร์ แต่กระบวนการชีวิต การอยู่ที่อินโดนีเซีย2ชีวิต การอยู่ที่เบอร์ลินกลายเป็น4ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แตกต่างกันมากไหมคะ
แตกต่างกันมากเลยค่ะเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยที่เบอร์ลินเนี่ยมันเป็นครอบครัวใหญ่มากขึ้นเพราะว่าเราได้ลูกชายมา2คนพี่เล็ก ก็มีลูก2คนซึ่งช่วงที่ไปอยู่ที่ เบอร์ลินน่ะลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น เป็นช่วงที่วัยเขาเรียกว่าเป็นวัยคะนองเป็นวัยอยากลองเป็นวัยอยากเรียนรู้อะไรมากมายทีเดียว ทำให้พี่เล็กเนี่ยต้องปรับตัวอีกครั้งหนึ่งที่จะเข้าใจวัยรุ่น2คนที่อยู่ที่บ้านในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็เป็นแม่ที่ต้องดูแลเขาและเราก็ต้องดูแลสามีด้วยซึ่งก็ทำให้ความรับผิดชอบเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะและในขณะเดียวกันช่วงที่อยู่ที่เบอร์ลินเนี่ย มีกิจกรรมที่พี่เล็กได้ทำช่วยเหลือสังคมเนี่ยค่อนข้างมาก ก็เลยทำให้เรามีหมวกหลายใบและมีบทบาทหลายบทบาทที่ต้องทำที่จะต้องสร้างสมดุลให้แก่ชีวิตตัวเองนะคะช่วงนั้น
เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่ากิจกรรมในฐานะคู่สมรสของนักการทูตไทยที่เบอร์ลินเนี่ย มีกิจกรรมอะไรบ้างที่พี่เล็กบอกว่ามันมีหมวกหลายใบอะไรอย่างนี้
ค่ะช่วงที่พี่เล็กอยู่เบอร์ลินที่พี่เล็กได้มีโอกาสได้ดูแลหญิงไทยเนี่ยนะคะที่สมรสกับชาวต่างชาติชาวเยอรมัน แล้วก็พอหญิงไทยที่สมรสกับชาวเยอรมันหรือชาวต่างชาติเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องการสื่อสารกับลูก ซึ่งพี่เล็กก็จะเข้าใจเพราะว่าพี่เล็กเองพี่เล็กก็มีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่น ทีนี้เนี่ยก็ทำให้พี่เล็กเกิดคำถามว่าเอ๊ะพี่เล็กจะช่วยดูแลหญิงไทยที่มีลูกขึ้นมาแล้วเกิดการปัญหาทางด้านการสื่อสาร ไม่ว่ากับจะสามีหรือว่ากับลูกเนี่ยจะทำอย่างไร พี่เล็กก็เกิดคำถามว่าจะช่วยเขาได้อย่างไร ก็ทำให้พี่เล็กตั้งโครงการขึ้นมาเรื่องสานสัมพันธ์สายใยในครอบครัวขึ้นมานะคะ พี่เล็กก็เลยประสานกับวิทยากรทางเมืองไทย วิทยากรที่ เก่งๆทางเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัว วิทยากรที่ดูแลเรื่อง ความสัมพันธ์กับเด็กวัยรุ่น ก็จะติดต่อวิทยากรไปเพื่อไปทำโครงการตรงนั้น ประกอบกับนึกถึงว่าสมัยที่เรามีความทุกข์ พี่เล็กสามารถออกจากทุกข์นั้นได้ด้วยการใช้ธรรมะเป็นเครื่องเยียวยา พี่เล็กก็นิมนต์ครูบาอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็นสายวัดป่าสายวัดเมือง ครูบาอาจารย์หลายรูปมากเลยได้ไปทำคอร์สปฏิบัติธรรมให้คนไทยที่นั่นนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในห้วงนั้นเนี่ยพี่เล็กเป็นคู่สมรสของนักการทูต
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมาอีกในช่วงต่อๆมาปีต่อๆมา พี่เล็กก้าวขึ้นไปสู่จุดที่เป็นภรรยาของเอกอัครราชทูต
ค่ะ
คือเป็นหัวหน้าสำนักงานของไทยในต่างประเทศเลย
ค่ะ ค่ะ
ทราบว่าพี่เล็ก ไปเป็นภรรยาท่านทูตเนี่ยถึง2ที่ คือบรูไนดารุสลามกับอิตาลีใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่วยเล่าในห้วงเวลาเหล่านั้นได้ไหมคะว่าที่บรูไน พี่เล็กทำอะไรบ้าง และที่อิตาลีทำอะไรบ้าง
ค่ะ
แน่นอนว่าต้องมีกิจกรรมอะไรมากมายเลย เพราะว่าภรรยาท่านทูตนี่จะยิ่ง active ยิ่งกว่าใดๆค่ะ
ค่ะ ถ้าในส่วนของบรูไนเนี่ยพี่เล็กก็ขอแยกออกเป็น2ส่วนนะคะถ้าส่วนแรกเนี่ยก็ในฐานะที่เป็นภรรยาเอกอัครราชทูตเราก็จะมีเขาเรียกว่าวงของภรรยานักการทูตภรรยาท่านทูตด้วยกันเราก็จะเป็นสังคมที่หนึ่งเนี่ยเราต้องดูแลความสัมพันธ์ระหว่างภรรยาด้วยกันประเทศต่างๆเราก็จะต้องสานสัมพันธ์ด้วยกันซึ่งในระหว่างนั้นพี่เล็กก็จะจัดกิจกรรม สำหรับภรรยาท่านทูตซึ่งพี่เล็กได้รวบรวมภรรยาท่านทูตทั้งหลายเนี่ยไปช่วยดูแล ดูแลเด็กกำพร้า ที่บรูไนพี่เล็กตั้งเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนตั้งกองทุนขึ้นมาพี่เล็กก็จะหาเงินด้วยการออกร้านทำอาหารไทยแล้วก็เอาเขาเรียกว่าเอาสินค้าไทยไปจำหน่ายแล้วก็เงินที่ได้จากการจำหน่ายทั้งหมดเนี่ยพี่เล็กจะไปมอบการกุศลพี่เล็กก็จะไปมอบให้แก่เด็กกำพร้าที่บรูไนเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นภรรยาท่านทูตยุคแรกๆที่ทำการกุศลกับทางการของบรูไนก็ได้รับการกล่าวขวัญถึงนะคะและในหมู่ภรรยาคณะทูตเองด้วยกันพี่เล็กก็มีโอกาส ได้เอาอาหารไทยไปแสดงเชื่อมความสัมพันธ์กันในวงการนักการทูตนั่นนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนของกลุ่มชุมชนไทยด้วยกันเองเนี่ยพี่เล็กก็จะลงไปเยี่ยมชุมชนไทยตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็น แรงงาน คนงานก่อสร้างหรือว่ากลุ่มคนไทยที่ทำอาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าแม่บ้านต่างๆพี่เล็กก็จะได้มีโอกาสได้ดูแลกลุ่มคนไทยตรงนั้นนะคะค่ะ
แล้วที่อิตาลีนี่ ลักษณะงานหรือลักษณะภารกิจต่างๆที่พี่เล็กดูแลในฐานะภรรยาท่านทูตเนี่ย มีความคล้ายคลึงกับที่บรูไนไหมคะหรือว่าแตกต่าง
ที่อิตาลีก็จะแตกต่างกันนะคะเพราะว่าอิตาลีเนี่ยคณะทูตของเราเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่กว่าที่บรูไน คณะทูตของเราเนี่ย จะมีหลายสิบประเทศมากเลยไม่ว่าจะเป็นแถบยุโรปเป็นเอเชียเป็นอเมริกาที่มานะคะ ก็ทางคณะทูตของเราเนี่ยก็จะมีจัดรวมตัวกันจัดกิจกรรมต่างๆอาจจะเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่าอะไรสานสัมพันธ์ระหว่างกันจะมีกีฬาก็จะมีกีฬาของคณะทูตมีโบว์ลิ่งมีฟุตบอล มีชักเขย่อพี่เล็กก็จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะก็ไปร่วมกิจกรรมของคณะทูตของเขาด้วยกันแล้วก็พี่เล็กก็จะจัดเลี้ยงคณะทูตต่างๆส่วนกลุ่มคนไทยเนี่ย พี่เล็กก็จะดูแลในแง่ของเรื่องจิตใจ พี่เล็กส่วนมากเนี่ยก็จะไปช่วยดูแลที่วัดพี่เล็กจะเป็นอาสาสมัครไปช่วยที่วัดด้วยเวลาที่วัดมีงานอะไรเนี่ยพี่เล็กก็จะ เขาจะใช้คำว่าไงเนี่ยไปเป็นลูกศิษย์วัดทำตัวเป็นลูกศิษย์วัดเพื่อจะไปดูแลกลุ่มคนไทยที่อยู่ตรงนั้นว่าเขามีความต้องการหรือว่าเขามีความเดือดร้อนอะไรเนี่ยพี่เล็กก็จะไปช่วยดูแลตรงนั้นให้นะคะ
ค่ะ แล้วช่วงไหนคะที่พี่เล็กเริ่ม เขียนหนังสือ ชีวิตใหม่ Journey of Life
ที่อิตาลีเนี่ยนะคะ ช่วงที่พี่เล็กเขียนเนี่ยบังเอิญมันเป็นช่วงวิกฤตพอดีที่อิตาลีปิดประเทศเพราะช่วงนั้นเป็นปี 2563 เป็นช่วงวิกฤตโควิดที่อิตาลีปิดประเทศทำให้พี่เล็กต้องยุติบทบาทหน้าที่ที่เคยทำทั้งหมดเอาไว้ พอปิดประเทศเสร็จแล้วกิจกรรมกับคณะทูตต่างๆเนี่ยก็หยุดไปหมดเลยเราไม่สามารถที่จะเจอใครได้อีกพี่เล็กก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่าช่วงที่เราไม่สามารถที่จะเจอใครได้เนี่ยเราจะทำอะไรได้บ้างที่เป็นประโยชน์ พี่เล็กก็เลยไปลงคอร์สเรียนเรื่องการเขียน ตอนที่ไปลงคอร์สเรื่องการเขียนเนี่ย ครูที่สอนเขาก็จะให้เรียงว่าเราอยากเขียนอะไรพี่เล็กก็เลยรู้สึกว่าชีวิตของพี่เล็กที่ผ่านมาเนี่ยจากเด็กต่างจังหวัดจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยที่วันหนึ่งชี้นิ้วขึ้นบนฟ้าและอยากเดินทางไปทั่วโลกแต่วันนี้พี่เล็กรู้สึกว่าชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนั้นมันมาไกลเกินฝันแล้วอะเราแค่ว่าเราอยากเดินทางไปต่างประเทศแต่ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ ได้เดินทางมาตั้งไม่รู้กี่ประเทศและได้ทำงานอะไรมากมายก่ายกองแล้วสำคัญที่สุดคือ ได้มีโอกาสได้ทำหน้าที่ของภรรยาเอกอัครราชทูตและทำงานได้ทำงานหลากหลายมิติหลากหลายบทบาทมากเลยเราเจอตั้งแต่ระดับที่เป็นแรงงานเป็นคนงานเราดูแลเขาแล้วเราเจอระดับ ถึงกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกเราได้เจอผู้นำประเทศมันทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่ามันมีหลายมิติมีหลายมุมมองมากเลยพี่เล็กเลยอยากจะแบ่งปันแต่การแบ่งปันของพี่เล็กพี่เล็กกลับรู้สึกว่า ต่อให้คุณไปได้ไกลขนาดไหนสูงขนาดไหนท้ายที่สุดคุณก็กลับมา back to basic กลับมาสู่ความเป็นธรรมดากลับมาสู่ความเป็นสามัญ
งานเขียนหนังสือของพี่เล็กเนี่ยชีวิตใหม่ Journey of Life เนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งรายการวิทยุที่พี่เล็กเคยจัดที่สถานีวิทยุสรานรมรายการดาวดวงน้อยนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันสะท้อนให้เห็นหลายอย่างมากเลยว่าพี่เล็กเนี่ยให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนมาก
ค่ะ
ให้ความสำคัญกับคุณธรรมจริยธรรมในชีวิตให้ความสำคัญกับแง่มุมที่เป็นมนุษย์ไม่ใช่เรื่องของ ทางโลกอย่างเดียวแต่ในเชิงจิตใจทางธรรมด้วย
ค่ะ
พี่เล็กคิดอย่างไรว่าเส้นทางที่เดินอยู่ตอนนี้ เป็นสุขแล้วหรือยังพึงพอใจแล้วหรือยังพี่เล็กมีอะไรที่ทำไปเยอะแล้วและมีอะไรที่อยากทำเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ถ้าจะถามชีวิตพี่เล็กตอนนี้นะคะพี่เล็กรู้สึกว่ามันผ่านมาหมดแล้วค่ะ มันที่พี่เล็กเคยบอกว่าพี่เล็กมาไกลเกินฝันของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วอ่ะมัน พอมันได้สิ่งที่เราอยากจะได้แล้วอ่ะ มันก็ทำให้กลับมาถามว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย เราจะทำอะไรที่ให้มีประโยชน์กับผู้คนบ้าง เราจะเอาอะไรประสบการณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นสุขที่สุดสุขที่สุดเราก็ได้แล้วทุกข์ที่สุดเราก็ผ่านมาแล้วการพลัดพรากเราก็พลัดพรากมาแล้วอ่ะไม่ว่าจะสูญเสียลูกคนแรกสูญเสียทั้งคุณพ่อคุณแม่สูญเสียคนใกล้ชิด แล้วท้ายที่สุดมันเหลืออะไรเหรอมันก็เหลือชีวิตของเราเนี่ยที่เรากลับมาถามว่าเราจะทำอะไรที่จะฝาก คุณค่าฝากประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ไว้ ถ้าถามว่าณเวลานี้พี่เล็กรู้สึกว่า ชีวิตพี่เล็กเนี่ยมันนับถอยหลังไป เราไม่รู้ว่าเราจะมีเวลาที่จะเหลือบนโลกใบนี้อีกนานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นความสุขของพี่เล็กนี่มันไม่ใช่ความสุขส่วนตัวละ มันเป็นความสุขที่เราอยากจะแบ่งปัน เราช่วยเหลือใครได้บ้าง เราก็ช่วยเหลือ เราแบ่งปันอะไรก็แบ่งปัน แต่เหตุที่พี่เล็กสนใจแล้วก็ศึกษาแล้วก็ให้ความสำคัญมากที่สุดคือเรื่องเด็กและเยาวชน เพราะพี่เล็กรู้สึกว่า เยาวชนหรือเด็กเนี่ย เป็นบุคลากรที่มีคุณค่า ด้วยความที่พี่เล็กเป็นแม่ของลูกชาย2คน แล้วมีโอกาสได้ทำโครงการตั้งแต่ทำรายการดาวดวงน้อย ทำให้สัมผัสชีวิตเด็กมากมาย แล้วจนกระทั่งบัดนี้พี่เล็กก็สนใจเรื่องเยาวชน พี่เล็กรู้สึกว่าทั้งเด็กและเยาวชนเนี่ยต่อไปเขาจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในวันข้างหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเขามีฐานที่มั่นคง ถ้าฐานทางด้านทางโลกคือความรู้ ถ้าเราสามารถให้ความรู้กับเขาได้พัฒนาเขาได้ เขาก็จะสามารถมาดูแลประเทศชาติของเราต่อไป แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือทางด้านจิตใจ ทำอย่างไรเราถึงจะปลูกฝังทางด้านจิตใจเรื่องคุณธรรม เรื่องความดี พี่เล็กถึงบอกว่าความรู้ ถ้าเด็กคนไหนมีความรู้คู่คุณธรรม แล้วมีจิตใจที่เป็นจิตใจที่แบ่งปัน และมองเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน พี่เล็กคิดว่าประเทศไทยเราจะพัฒนาไปได้อีกไกลกับเยาวชนแบบนี้
มองย้อนหลังไปในชีวิตบนเส้นทางที่พี่เล็กเดินมาโดยตลอด พี่เล็กมองว่ารั้วบัวแก้วกระทรวงการต่างประเทศให้อะไรกับพี่เล็กบ้าง
ถ้าจะพูดถึงรั้วบัวแก้วหรือกระทรวงการต่างประเทศพี่เล็กอยากจะบอกว่า เป็นที่ ที่ให้ชีวิตพี่เล็กทั้งชีวิต เป็นที่ที่ให้โอกาส เป็นที่ที่เปิดประตู สู่โลกใบใหม่ให้พี่เล็ก แล้วก็เป็นโลกที่กว้างเหลือเกิน เป็นโลกที่กว้างใหญ่ เป็นโลกแห่งการเรียนรู้ เป็นโลกแห่งการบ่มเพาะประสบการณ์ เป็นโลกที่ทำให้พี่เล็กได้เห็นโลกของความเป็นจริง นั่นคือมนุษย์เรามีทุกอย่าง พี่เล็กได้รับทุกอย่างจากกระทรวงการต่างประเทศได้ที่พี่เล็กต้องขอบคุณที่ให้ชีวิตพี่เล็กทั้งชีวิต ถึงทำให้พี่เล็กต้องกลับมาถามตัวเองว่า หลังจากนี้ต่อไปพี่เล็กจะตอบแทนบุญคุณ ที่ให้พี่เล็กทุกอย่างได้อย่างไร พี่เล็กจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินได้อย่างไร นั่นคือคำถามที่พี่เล็กถามตัวเองตลอดเวลา พอหลังจากที่สามีพี่เล็กเกษียณ สิ่งแรกที่พี่เล็กคิดเลยว่า พี่เล็กจะกลับมาทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ก็ต้องขอบคุณทางกระทรวงการต่างประเทศขอบคุณทางกรมสารนิเทศที่ให้โอกาสพี่เล็กได้กลับมาอีกครั้งได้กลับมาทำรายการสมัยก่อนพี่เล็กทำรายการดาวดวงน้อยซึ่งเป็นเด็กระดับประถมแต่ตอนนี้ทางกรมสารนิเทศให้โอกาสพี่เล็กได้กลับมาทำโครงการเยาวชนเปิดโลกกับเยาวชนซึ่งมาสานต่อความฝันของพี่เล็กพี่เล็กก็คิดว่าพี่เล็กอยากจะทำ เชื่อมเยาวชนไทยให้เข้ากับด้านต่างประเทศแล้วพี่เล็กอยากจะสร้างเยาวชนเหล่านี้ให้ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่ของตนว่า ในฐานะที่เป็นเยาวชนเราจะทำอย่างไรที่จะพัฒนาชาติต่อไปซึ่งพี่เล็กคิดว่าอนาคตของชาติเราเนี่ยอยู่ในมือเยาวชนเหล่านี้
เพราะฉะนั้นในฐานะที่พี่เดินเส้นทางนี้มาก่อน น้องๆที่ฟังที่พี่เล็กเล่าหรือประสบการณ์ชีวิตของพี่เล็กเนี่ยแน่นอนพี่เล็กกลายเป็นบุคคลตัวอย่างของคนรุ่นหลังแล้วล่ะเพราะว่าพี่อาบน้ำร้อนมาก่อนพี่เดินเส้นทางขวากหนามมาก่อนพี่ผ่านทุกข์ผ่านสุขมาก่อน ถ้าพี่เล็กเป็นบุคคลตัวอย่างที่มีคนฟังมีคนอ่านมีคน คิดตาม พี่เล็กอยากจะบอกคนที่เดินตามพี่เล็กมาเนี่ยบนเส้นทางขวากหนามและเส้นทางกลีบกุหลาบเนี่ย พี่เล็กอยากจะแนะนำเขาว่าอย่างไรว่าเมื่อเดินบนเส้นทางชีวิตแล้วเนี่ย ให้มีทัศนคติหรือมีความคิดเช่นไรคะ
ค่ะพี่เล็กก็อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทุกท่านนะคะว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรค มากมายขนาดไหนเอาเป็นว่ามันเริ่มต้นมาว่าถ้าท่านผู้ฟังหรือท่านผู้ชมเนี่ยมีความฝัน มีเป้าหมายนะคะ ก็ขอให้เดินตามฝันเดินตามเป้าหมายนั้น และ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคมากมายขนาดไหนเนี่ยนะคะพี่เล็กก็อยากจะบอกว่าอย่าได้ท้อ และอย่าได้ถอยประตูแห่งโอกาสเนี่ยรอเราอยู่เพียงแต่ว่า เราเนี่ยจะก้าวไปสู่ประตูเหล่านั้นหรือไม่ แล้วไม่ว่าจะเจออะไรก็ตามนะคะพี่เล็กอยากจะบอกว่า ถ้าหากเราก้าวข้ามตรงนั้นได้เนี่ยมันคือรางวัลชีวิตของเรา มันคือรางวัลที่รอเราอยู่เบื้องหน้าแล้วอยากจะบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเรานะคะล้วนแล้วแต่เป็นบทเรียนเป็นบททดสอบให้เราก้าวข้าม ถ้าเราผ่านบททดสอบนี้ไปแล้วแล้วเราก็จะต้องมีบททดสอบที่ยากยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อให้เราก้าวข้ามมากๆยิ่งขึ้นต่อไปเราถึงจะประสบความสำเร็จแล้วพี่เล็กอยากจะบอกว่า ถ้าท่านได้มาถึงจุดเป้าหมายที่ตั้งไว้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วอย่าลืมหันไปมองรอบๆคนข้างๆนะคะว่าเราจะแบ่งปันสิ่งนี้ได้อย่างไรเราจะแบ่งปันประสบการณ์หรือสิ่งที่เราได้รับมาให้ผู้คนได้อย่างไร พี่เล็กอยากจะบอกว่ายิ่งเราให้ผู้คนได้มากเท่าไหร่สิ่งที่เราได้รับกลับคืนมาคือความสุขใจยิ่งมากเท่านั้นน่ะนะคะ
ในวันนี้รู้สึกอิ่มอกอิ่มใจที่ได้สนทนากับพี่เล็กปาริชาติรักตบุตรนะคะ
ค่ะ
รายการบัวแก้วสราญเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากที่เราอยากจะคุยกับบุคคลตัวอย่าง
ค่ะ
เพราะว่าใครก็แล้วแต่ที่เดินนำหน้าเราไป เขาต้องผ่านในสิ่งต่างๆมากมาย เพียงเราได้สนทนาพูดคุยได้เรียนรู้จากเขาเนี่ย โลกมันก็น่าอยู่ขึ้นมากแล้วก็การเป็นแรงบันดาลใจให้คนหรือว่าสร้างความหวังให้คนได้เนี่ยก็ดูจะเป็นสิ่งที่พี่เล็กปาริชาติรักตบุตรทำได้ดีมากๆทีเดียว
จริงค่ะ ค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณที่รายการแรกของบัวแก้วสราญได้รับเกียรติจากพี่เล็กปาริชาติรักตบุตรนะคะ แล้วก็หวังว่าในโอกาสต่อๆไปในบริบทอื่นๆ หรือในรายการอื่นๆ พี่เล็กปาริชาติรักตบุตรจะให้เกียรติกับทางสถานีวิทยุ Saranrom เช่นเดิม กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ